ในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับ GARO ฮากาเนะเทสกุโมโนหรือแปลเป็นไทยก็คือ GARO ภาคผู้สืบทอดแห่งมรดกเหล็ก ซึ่งก่อนที่จะมีการปล่อย teaser ออกมานั้นนะครับก็ได้มีการปล่อยภาพ ad ออกมาเป็นภาพ costume ยืนหันหลังอยู่ออกมาหนึ่งชุดครับให้เราท่านๆได้เห็นและได้ยลความงามของตัว costume ของภาคนี้ครับและสำหรับ GARO แล้วผมยกให้เป็นแฟรนไชส์หนึ่งเลยที่ออกแบบ costume ได้ออกมาอย่างสวยมากๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการปล่อย teaser หรือ พี วี ออกมาให้เราได้รับชมกัน ทีนี้หลังจากที่ว่าพวกเราได้รับชม พี วี กันแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าจาก พี วี พระเอกของภาคนี้ก็ยังเป็นโดไกริวกะฮีโร่แห่งเมืองโวลซิตี้ซึ่งคราวนี้ครับจะมาทำภารกิจใหม่ที่เมืองคาลซิตี้ซึ่ง look โดยรวมที่เราเห็นจากภาคนี้ครับโกไดของภาคนี้นั้นดูสุขุมเยือกเย็นฝ่าภาคก่อนๆมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมเนียมหรือคุณสมบัติอย่างไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับว่า ผู้ที่สวมชุด GARO นั้นจะต้องมีอุปนิสัยหัวร้อนอยู่เสมอจากที่สังเกตได้จากความเห็นส่วนตัวนะครับทีนี้ไฮไลท์สำหรับภาคนี้ครับก็คือการปรากฏตัวของอัศวินมาไคคนใหม่ ที่ในท้องเรื่องจะถูกเรียกว่าฮากาเนะครับ สำหรับฮากาเนะเนี่ยก็เป็นชุดเกราะเหล็กสำหรับอัศวินมาไคผู้ที่ยังไม่ได้รับชุดเกราะหรือชั้นยศใดๆแบบเฉพาะตัวครับหรือพูดง่ายๆคือเป็นชุดเกราะที่มีความ mass product มาก ทีนี้ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของฮากาเนะที่ปรากฏในตามท้องเรื่องของ GARO หรือใน GAROเวิลด์นะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะครับตัวฮากาเนะเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน GARO ภาคมาไคเซนชินะครับในศึกระหว่างอีเดียและกานอนซึ่งจะโผล่มาเป็นจำนวนมากมากมายเลยครับเป็นกองทัพเลยก็ว่าได้โดยจะมีอัศวินมาไคหนึ่งคนครับที่สามารถระบุได้ว่าเป็นผู้สวมเกราะฮากาเนะแต่เราไม่สามารถทราบชื่อเขาได้ซึ่งตัวเขาจะมีลักษณะเหมือนหลวงปู่พุทธอิสระอย่างไรอย่างนั้นนะครับโดยตามท้องเรื่องนะครับฮากาเนะหรือชุดเกราะแบบผลิตจำนวนมากครับเราจะเห็นอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันนั่นก็คือสีทองสีเงินและก็สีทองแดงครับ ซึ่งสีต่างๆที่ถูกแบ่งไว้น่าจะเป็นตามลำดับความเก่งกาจของตัวผู้สวมใส่ของแต่ละคนนะครับ และเราก็จะเห็นฮากาเนะอีกครั้งหนึ่ง ในภาคโคโนซึ่งจะเป็นเกราะสีเงินธรรมดาครับแต่จากภาพน่าจะเป็นเกราะเหล็กซะมากกว่าโดยผู้ถือยศนะครับก็จะมีนามว่ามาเชโรแต่เสียดายที่ว่าเขาได้โดนเฮอร์เลอร์เข้าสิงซะก่อน จึงไม่ได้เห็นการต่อสู้ของฮากาเนะของภาคนี้ และครั้งล่าสุดนะครับที่เราได้เห็นฮากาเนะก็คือ จาก GARO ภาคซาเอจิมะสตีลแฟรงค์ซึ่งเป็น GARO ที่ออกอากาศทางช่อง Official ของ Sensei Channel ครับซึ่งผู้ที่สวมใส่ก็คือซาเอจิมะไลกะที่ยังไม่ได้รับยศ GARO ซึ่งในตอนนั้นครับโคกะจะส่งมอบชุด GARO ที่ตัวเองถือครองอยู่จากมิติอื่นมาให้ไลกะอีกที ซึ่งตามท้องเรื่องแล้วก็จะเชื่อมโยงกับตอนที่ไลกะไปขอเกาะที่วิหารกับกาจารี แต่ผู้ถือเกาะคนเดิมยังไม่ได้สละสิทธิ์การถือครองครับทำให้ไลกะยังไม่สามารถครอบครองชุดเกราะได้ ทำให้เรารู้ว่าถึงฝีมือจะดีแค่ไหนครับ แต่ถ้ายศไม่ว่างหรือชุดเกราะยังไม่ว่างเว้นจากการมีเจ้าของครับ พวกเขาก็จะได้แค่เกราะพื้นฐานอย่างฮากาเนะไปจนกว่าอัศวินเหล่านั้นจะได้รับการสืบทอดอย่างเป็นทางการ หรือมีความเหมาะสมกับยศของเขา และพวกอัศวินมาไคเหล่านี้ก็จะต้องใช้ชุดเกราะเหล่านี้ไล่ล่าเฮอร์เลอร์กันไปก่อน ซึ่งซึ่งถ้าวัดกันตาม mindset ของตัวผมแล้วนะ ชุดเกราะประเภทฮากาเนะก็คงจะมีความสามารถต่างๆ ไม่เทียบเท่ากับชุดเกราะยศที่เป็นยศแบบเฉพาะตัวที่ถูกกำหนดออกมา เช่นกาโร่ เช่นซีโร่ หรือเกราะต่างๆนะครับ ส่วนการสืบทอดชุดเกราะนั้นนะครับ ก็ไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนในสายเลือดเดียวกัน แต่จะเน้นความเหมาะสมและทักษะฝีมือซะมากกว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นซีโร่เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมครับ ก็รับชุดเกราะจากผู้ถือครองชุดเกราะคนก่อนอีกที หรือจะเป็นในประเด็นของโดไกริวกะครับ เขาก็ไม่ใช่สายเลือดของซาเอจิมะ แต่ว่าเขาได้รับชุดเกราะมาจากที่วิหารอีกที เนื่องด้วยว่าณตอนนั้นชุดเกราะกาโร่เป็นเพียงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการเป็นอัศวินเท่านั้น เพราะว่าชุดเกราะกาโร่นั้นได้สูญเสียแสงสว่างจากการรบครั้งใหญ่มาแล้ว ทำให้เมื่อตอนที่โดไกริวกะได้ชุดเกราะมาครั้งแรก ชุดเกราะก็จะมีสีทองเหลือบดำบ้าง ทำให้ผู้คนใน ยุคนั้นเนี่ยกล่าวหาว่าโดไกริวกะนั้นเป็นกาโร่จอมปลอม เนื่องด้วยว่า สีทองของชุดเกราะไม่เปล่งประกาย แต่หลังจากที่ว่าโดไกริวกะนั้น ได้ทำการปลดผนึกชุดเกราะทำให้ชุดเกราะกลายเป็นสีทองได้แล้ว เขาก็ยังโดนบึ้งตึง อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเพราะว่าในสมัยนั้นคิดว่าตัวยศไม่น่าจะมีผลในการแบ่งชั้นวรรณะมากมายนักนะครับ ทีนี้เรามาดูใน เกาะฮากาเนะในภาคนี้ครับ เกาะฮากาเนะในภาคนี้ครับ จากที่เราสังเกตนะครับ ก็จะมีการเพิ่ม detail ของชุดเกราะเข้ามามาก ทำให้เกาะนั้นมีความเป็นตัวตนสูง เรียกได้ว่าแทบจะเป็นชั้นยศเฉพาะตัวกันเลยทีเดียว โดยผู้ถือครองฮากาเนะภาคนี้นะครับ ก็คือโซมะชิฮาระนะครับ แต่ใน พี วี นะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวก็เริ่มคอมเมนต์กับโดไกริวกะตั้งแต่แรกเจอเลยนะครับ แต่ก็เป็นปกติของ หนังฮีโร่ซะส่วนใหญ่ครับที่ว่าตัวเอกจะต้องตีกันก่อนในช่วงแรก แล้วก็มา ร่วมมือกันในช่วงหลังๆ ซึ่งก็เป็นสูตรสำเร็จไปแล้วนะครับ ทีนี้แล้วใน พี วี อื่นเราก็จะได้เห็นตัวละครอื่นไหม ได้เห็นด้วยครับ เช่นนักบวชคนใหม่นะครับ ก็คือโคโทรินะครับ โดยโคโทริเนี่ยผมชอบชุดของนางมากมายเลยครับ เพราะว่าดูสดใสไม่ดำมืดเหมือนนักบวชมาไคคนก่อนๆเลยนะครับ ถัดมาก็มุสกินะครับ มุสกิก็เป็นนักบวชมาไคแห่งเมืองเคลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอัศวินมาไคผู้หายตัวไปอย่างลึกลับ ก็คือโกโดครับ ผู้เป็นพ่อของโซมะอีกที ทีนี้เนื้อเรื่องหลักนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไร เราก็รอรับชมกันได้เลยนะครับ น่าจะออกอากาศในปีหน้านะครับ สำหรับข่าวหลักๆ ผมก็จะพยายามแชร์ในกาโร่ไทยแฟนคลับนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมข่าวหลักๆ ที่ว่าผมจะเน้นแชร์จากที่อื่นมากกว่าการเซฟแล้วมาลงนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ